ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสติกเกอร์นะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถาม Q&A ตามที่เพื่อนๆได้ถามไว้ในโพสต์ชุมชนตรงนี้นะครับ ที่ผมถามไว้นะครับ มี2โพสต์นะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้มีคนถาม เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนะครับคำถาม Q&A เนี่ยครับ เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้า ถ้ามีคนสนใจคำถามเยอะๆ จะมาทำอีกรอบนะครับ เริ่มคำถามครับ โพสต์แรกก็คือเมื่อกี่วันมาแล้วนะ
6 วันครับ
เมื่อ6วันก่อนนะครับ คำถามแรกจาก
คุณนิวัฒน์
ถามว่า
รออยู่เด้อ
น่าจะเป็นเรื่องสติกเกอร์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเจอกันก็เดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเอาไปให้ เดี๋ยวจะติดรถไว้นะครับ
เสียงนาฬิกาปลุก
แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็
นะคะ
เจอรถหรือเจอผมที่ไหนก็ทักเลย อย่างที่พี่ CY ที่ LCD หรือจะเป็นท็อปประตู 5 หรือจะเป็นร้านข้าวหน้าประตู 3 เจอผมนะครับ ก็เรียกเลย เดี๋ยวผมเอาสติกเกอร์ไปให้ เดี๋ยวผมจะติดรถไปนะครับ แจกตัวนี้นะครับ เป็นเดี๋ยวเลือกสติกเกอร์ไว้ก่อน คำถามที่2นะครับ
ของคุณสหรัฐนะคะ วิ่งตู้แต่ละเที่ยวได้เงินเท่าไหร่
วิ่งตู้แต่ละเที่ยวได้เงินเท่าไหร่ ก็มากกว่า500นะครับ ต่อเลยครับ
ต่อไปของคุณน็อตจินะ เมื่อไหร่พี่จะใส่กระจกนาซาและไฟสปอตไลท์ครับ
กระจกนาซาอยากใส่อยู่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานน้อยนะครับ ไฟสปอตไลท์ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนเรื่องแต่งรถเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อเลยครับ
คุณวีซ่านะคะ เมื่อไหร่พี่สุริยาจะติดตุ๊กตามิชลินหน้ารถ อยู่ฝั่งขวาครับ
อ๋อ
2 ตัวกับ
ติดฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวมันไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ติดแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะทำอย่างอื่นเพิ่มครับ
อ๋อ พี่วีซ่านะคะ ถาม ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม ถาม2คำถามเนาะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะได้ อยากจะติดกระจกนาซาไฟสปอตไลท์แล้วครับ หล่อๆเลย
อ๋ออยากอยู่แล้ว
งง
อยากติดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ รอก่อนงานยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็เอาเงินไปจุนเจือครอบครัวอยู่ช่วงนี้ ต่อเลยครับ
ของคุณรังสรรค์ออนทัวร์นะคะ ไอมีเมียหรือยังครับ
มีแล้วครับ ขอบคุณพี่รังสรรค์นะครับ ผมเป็น FC พี่รังสรรค์มาก่อนนะครับ แล้วก็พี่รังสรรค์ก็มาเป็นผู้ติดตามของสุริยาอีกทีหนึ่งโอเคครับ
ของต่อไปของคุณณรงค์นะคะ คุณณรงค์ทองอิน บริษัท สุริยาอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางพลีครับ
ต่อไปของคุณกลิ่นขจร ถามครับวิ่งงานแต่ละเที่ยวได้หักค่าใช้จ่ายเหลือประมาณเท่าไหร่ กดติดตามให้แล้วครับ
ถ้าหักค่าใช้จ่าย ถ้ากินน้อย ถ้าวิ่งหนึ่งเที่ยว มันได้มากกว่า500อยู่แล้ว ถ้ากินน้อยก็จะเหลืออยู่ประมาณเที่ยวละ500ได้อยู่ ต่อเลยครับ
ต่อไปของคุณอาลีสมัต ใต้หรือเปล่า ผมอยากทำคลิปเดินทางทั่วไทย ผมไม่เคยไปไหน เลยอยู่ในภาคใต้ อยากทำคลิปไปปราจีนไปอีสานบ้าง ขอบคุณมากครับ
อ่ะให้ตอบอะไร ไม่ถ้าถามไว้เนี่ย
อ้าว ก็เขาประมาณว่าเขาอยาก
ทำไมเขาถามว่าอะไร
ทำคลิป
อ๋อ โอเคครับ เริ่มเลยครับ เริ่มทำได้เลยนะครับ เพราะว่า 2020 นี้ยูทูบเบอร์เยอะนะครับ เราต้องรีบทำ ต่อเลยครับ
แล้วประมาณว่าไปทางภาคใต้ ภาคอีสาน
อ๋อทำ
ช่ วงนี้พวกเราไม่ค่อยได้วิ่งสายยาว
เขาให้พี่ทำเหรอ อ๋อ วิ่งแค่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ส่วนมาก มีอีกไหมครับ
อันนี้หมดละ
อีกโพสต์หนึ่ง มี2โพสต์นะครับ ก็ถ้ามีคน request เรื่องคำถาม Q&A มาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปโพสต์ไว้ที่ชุมชนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลงคำถามไว้แล้วก็จะทำเป็นคลิปนะครับ เฉพาะคนที่ request มาจริงๆ หรืออยากรู้จริงๆนะฮะ แต่ถ้าเรื่องคลิปก็ถามที่คลิปได้เลยก็ตอบ ช่วงนี้จะตอบ ทุกคอมเมนต์นะครับ คิดว่านะ
อันนี้ก็เป็นของ
อีกโพสต์หนึ่ง
น็อตจิ
ถามว่า
น็อตจิก็ถาม ตอนไหนพี่จะใส่กระจกนาซา
อ๋อ เอาไว้ก่อนครับอยากใส่อยู่
ถามเลย
รองานเยอะๆ แล้วก็อาจจะเงินเหลือใช้แล้วค่อยใส่ ต่อเลยครับ
ของคุณธนวัฒน์สนั่นเมือง ร้านพี่อยู่ตรงไหน
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ต่อมีหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ก็เดี๋ยว ถ้าใคร request เรื่องคำถาม Q&A มาอีกก็ลอง คอมเมนต์ตามคลิปไหนก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บ ข้อมูลไว้แล้วก็จะทำเป็นโพสต์ถามอีก แล้วก็ให้เพื่อนๆมา ตั้งคำถามอยู่ในโพสต์นะครับ ส่วนมากจะโพสต์ในเป็นภาพนิ่งที่ชุมชนนะครับ การที่จะเข้าไปที่ชุมชนก็ต้องเข้าไปที่ช่องก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อน ไปทางซ้ายนะครับ ประมาณสัก2ครั้งก็จะเจอช่องชุมชน แล้วก็กดไปตามโพสต์ จริงๆมันก็ลอยไปทุกคลิปนะ แล้วก็เรื่องสติกเกอร์นะครับ แจกเท่าที่มีกำลังแจกนะครับ แจกเท่าที่มีกำลังแจกช่วงนี้ทำไปหมดไป1,000 กว่าบาทประมาณ100 กว่าแผ่นนะครับ ก็จะมีของน้องปอจังหวัดสุราษฎร์เขาออกแบบให้ประมาณนี้นะครับ แม่เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
ชัดไหมครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ น้องปอจังหวัดสุราษฎร์เขาออกแบบให้ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ใช้งานละแม่แล้วก็แบบที่สองนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวโดนโฆษณา นี่แบบที่สองเห็นไหมครับ ชัดไหม
อืม
นี่แบบที่สองนะครับ นี่เป็นของน้องแมกนัมจังหวัดอยุธยา ออกแบบให้แบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองจริงๆ อยากทำจริง ๆ น้องปอเขาจะออกแบบที่หนึ่งมันจะ ตัดเป็นตัวเลขสวยกว่านี้แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ น้องปอลองทำมาให้10แผ่นนะครับ ก็ แผ่นหนึ่ง90 บาทใช้จ่ายเยอะผมก็เลยไปทำแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบที่สอง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ก็คือถ้าชอบแบบนี้ก็ให้พิมพ์หนึ่งนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็ให้พิมพ์สองนะครับ อันนี้มันมาก่อนเนาะพิมพ์แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะครับ แบบที่หนึ่งก็พิมพ์หนึ่งนะครับ ตามด้วยที่อยู่นะครับ ส่งมาที่อยู่ที่ส่งไปรษณีย์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เดี๋ยวผมส่งให้ฟรี แล้วก็แบบที่สองก็ พิมพ์สองแล้วก็ ชื่อที่อยู่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ แต่จะส่งไป ถึงใคร กี่คนยังไม่แน่ใจนะครับ เท่าที่กำลังจะส่งได้นะครับ อาจจะ ส่งประมาณสัก100คน100แผ่นประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเก็บไว้แจก ตามข้างทางแล้วก็ ถ้าใครไม่ได้ชุดนี้ก็ต้องรอนานเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีกำลังทรัพย์นะครับ ก็อันนี้ทำเท่าตามที่เพื่อนๆ request มาอยากมีก็เลยทำแล้วก็มันเป็นผลประโยชน์กับผมด้วยนะครับ ก็คือผมได้โปรโมทช่องด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆช่วยโปรโมทช่องเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ยอมเสียสละฟรีไป แต่ต้องขอโทษช่องอื่นๆด้วยนะครับ ที่บางทีเขาก็ มันไปทับเขานะบางทีเขามีการ ขายเนาะเพื่อที่จะมีทุนเพื่อที่จะทำสติกเกอร์นะแต่ผมขอแจกก่อนละกันเพราะผมยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับ ก็แจกไปก่อน
แล้วล่ะก็จะทำเสื้อ
เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเรื่องสติกเกอร์เดี๋ยวถ้าหมดชุดนี้มีอยู่ประมาณ100กว่าแผ่นเดี๋ยวผมจะยอมแจกนะแบบที่หนึ่งนะครับ กับแบบที่สองอ่ะ พิมพ์ลงมาที่คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะรวบรวมทั้งหมดนะครับ แล้วผมจะไปส่งทีเดียว รอหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆไม่ต้องนะฮะใกล้ๆทักไลน์มา ID ไลน์093นะครับ217 0378นะครับ ทักไลน์มาแล้วก็ ทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่คอมเมนต์ให้ผมด้วยเดี๋ยวผม add กลับ เดี๋ยวก็นัดกันเอาได้เลย โอเค แค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
แค่นี้
ตอบให้หน่อย
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย